สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ROUNDONE channel YouTube ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวมันหมัดมวยนะครับ EP นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหว หลังจากที่นาโอยะ อิโนเอะคว้าแชมป์โลกในรุ่น 122 ปอนด์สภามวยโลก WBC และองค์กรมวยโลก WBO มาครอง โดยการเอาชนะ TKO สตีเฟน ฟูลตัน นักชกสหรัฐอเมริกาอย่างเด็ดขาดในยกที่ 8 เมื่อวันอังคารที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่สังเวียนอาริอาเกะอารีนาในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยหลังการชกครับมีการเปิดเผยใบคะแนนผลปรากฏว่า นาโอยะ อิโนเอะมีคะแนนนำหลังผ่านไป 7 ยกจากกรรมการทั้ง 3 ท่าน 69-64 68-65 และ 69-64 ก่อนที่การชกจะจบลงด้วยชัยชนะของนักชกญี่ปุ่นในยกที่ 8 วันรุ่งขึ้น นาโอยะ อิโนเอะและฮิเดยุกิ โออาชิ ผู้จัดการและโปรโมเตอร์ได้ออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน ที่โรงยิมโออาชิในเมืองโยโกฮาม่า โดยนาโอยะ อิโนเอะแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บและแทบจะไม่มีรอยฟกช้ำเลยในการชกไฟต์ที่ผ่านมา เผยถึงอนาคตตัวเองว่าผมต้องการรวบแชมป์โลก 4 สถาบันในรุ่น 112 ปอนด์ให้ได้ภายในปีนี้ ซึ่งจะดวลกำปั้นกับมารอน ทาปาเลส แชมป์โลกของสมาคมมวยโลก WBA และสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ในรุ่น 122 ปอนด์ชาวฟิลิปปินส์ และอาจจะใช้เวลา 3 ปีในการชกพิกัด 122 ปอนด์ ก่อนจะเลื่อนรุ่นสู่เฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ หลังจากนี้จะพักผ่อน 1 สัปดาห์ และจะเข้าค่ายซ้อมต่อทันที เช่นเดียวกับโออาชิผู้จัดการและโปรโมเตอร์ของอิโนเอะเผยว่า อิโนเอะจะชกล้มแชมป์ 4 สถาบันกับทาปาเลสภายในปีนี้ และปีหน้าอาจจะต้องเผชิญหน้ากับจอห์นเลียวคาเซมิโลหรือหนุ่ยเนรี่ ส่วนโรบิซี่ รามิเรสแชมป์โลกในรุ่น 126 ปอนด์ WBO ชาวคิวบา ที่ชกร่วมรายการเดียวกันที่ผ่านมา จะเป็นเป้าหมายในการชิงแชมป์โลกรุ่นที่ 5 หากอิโนเอะจะเลื่อนรุ่นไปชกในพิกัดเฟเธอร์เวท โดยตอนนี้นาโอยะ อิโนเอะถือเป็นนักกีฬาขวัญใจและฮีโร่ของคนญี่ปุ่น เหมือนโชอิโอตานิ นักเบสบอลชื่อดังชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ในเมเจอร์ลีกเบสบอลของสหรัฐอเมริกา ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องROUNDONEไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้สำหรับ EP นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ